ดลยาสุภีแดนนะคะ เป็น Palliative Nurse Care นะคะดูแลเกี่ยวกับการดูแลต่อเนื่องในผู้ป่วย Palliative Care นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะที่จะ ขอแชร์นะคะ ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของ Tele-Palliative Consultation นะคะ เป้าหมายในการดูแลคนไข้แบบประคับประคอง หรือว่าคนไข้ดูแลต่อเนื่องที่บ้านค่ะ เนื่องจากเราจะต้องเตรียมตัวของคนไข้เอง แล้วก็ความพร้อมของผู้ดูแลเองนะคะ ในการที่จะ ดูแลต่อเนื่องที่บ้าน ความพร้อมทางด้านความรู้เอง แล้วก็ทักษะในการดูแลนะคะให้กับผู้ดูแลนะคะเราจะมีการเตรียมความพร้อมนะทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หออภิบาลคุณภาพชีวิตหรือว่าหอผู้ป่วยนะคะ เพื่อจุดประสงค์คือให้ตัวผู้ดูแลและครอบครัวสามารถดูแลผู้ป่วยได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นการส่งต่อข้อมูลในการดูแลค่ะจากโรงพยาบาลสู่ชุมชน แล้วก็หน่วยบริการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรพสตหรือว่า โรงพยาบาลทั่วไปหรือว่าโรงพยาบาลที่คนไข้อยู่นะคะ แต่ว่าจากสถานการณ์โควิดนะคะที่ มีการแพร่ระบาดขึ้น ซึ่งในปีปลายปี 63 เนี่ยจะมีการแพร่ระบาดของโควิดค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้ งานดูแลต่อเนื่อง หรือว่าการดูแลผู้ป่วย ต่อเนื่องที่บ้านเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้นะคะเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการดูแลของคนไข้นะคะ ให้ได้รับการดูแลต่อเนื่อง เหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการ ดูแลขึ้นนะคะ ซึ่งในการขั้นตอนในการปรับเปลี่ยนของเราจากเดิมนะคะที่ในเขตบริการประมาณ 50 กิโลเมตรค่ะจากโรงพยาบาลเนี่ยเราจะมีการลงติดตามเยี่ยมหลังจากที่คนไข้จำหน่ายไปแล้วนะคะ โดยอาจจะติดตาม เยี่ยมร่วมกับรพสตเองนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลนะคะ หลังจากติดตามเยี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการดูแลจนผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะแต่ว่าจากสถานการณ์โควิดแล้วก็เลยมีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการดูแลนะคะ โดยการมีการส่งต่อข้อมูลนะให้กับหน่วยบริการนะคะ แล้วก็มีการหลังผู้ป่วยจำหน่ายไปแล้วประมาณ1สัปดาห์เนี่ยก็จะมีการติดตามเยี่ยม โดยผ่านระบบ tele นะคะ ซึ่งระบบ tele ของเราเนี่ยก็จะมีการ tele โดยสหวิชาชีพ ก็จะมี วิชาชีพทั้งหมดนะคะก็จะมีตัว พยาบาลเองนะคะ มี ET nurse หรือไม่ ก็มีนักกายภาพบำบัด หรือว่าโภชนาในการที่จะร่วม tele เพื่อที่จะดูปัญหาของคนไข้ ที่อยู่ที่บ้านว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ตัว caregiver เองค่ะ สามารถที่จะดูแลได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเป้าหมายในการดูแลของเราก็เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว แล้วก็เพื่อ good death ของเขาเองนะคะ ซึ่งตั้งเป้านะในการดูแลต่อเนื่องที่บ้านของเราเนี่ย เราก็จะมีเป้าอยู่ที่ 50% นะคะ เราก็พยายามที่ จะทำให้เป้านี้คงอยู่แล้วก็คนไข้ได้รับบริการ ไม่ลดลงจากนี้นะคะแล้วก็เลยมีการพัฒนานะคะ รูปแบบในการดูแลโดยมีการใช้ เทคโนโลยีนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล เนื่องจากเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ในการเยี่ยมได้นะคะ เราก็เลยอาจจะมีการ tele กับคนไข้เพื่อที่จะสามารถประเมินได้ทั้งตัวคนไข้เองสภาพของคนไข้เป็นอย่างไร แล้วก็ประเมินความสามารถของผู้ดูแลนะคะโดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ซึ่งบางเคสเนี่ย เราก็จะดูแลจนถึง death ก็มีเคสแรกนะคะที่เราดูแลเป็น CA breast นะคะ แล้วก็ palliative RT 10 แสงที่ brain นะคะ brain met คนไข้เนี่ย PPS ประมาณ 30 แล้วก็ หลังจากที่ชาร์จไปครบแสงเนี่ยแล้วก็มีการติดตามไปแล้ว1 สัปดาห์ แล้วก็มีการ tele เยี่ยมเป็นระยะระยะค่ะเพื่อประเมินอาการของคนไข้ จากการ tele เยี่ยมเนี่ยเราก็จะพบว่า ตัว caregiver เองเนี่ยเมื่อคนไข้เข้าสู่ end of life เขาก็จะรู้สึกกังวลเนื่องจาก ตัว CA breast ที่มี brain met เนี่ยเขาก็จะซึมลงคนตัว caregiver ก็จะรู้สึกว่าอาการซึมลงเนี่ยมันเป็นอาการที่ มากไปของคนไข้หรือเปล่า การได้ tele ร่วมกับตัวญาติเองเนี่ยจะทำให้ตัวญาติมั่นใจนะคะในการดูแลว่าสิ่งที่เขาดูแลเนี่ยเขาสามารถทำได้ถูกต้องและก็ทำได้ดีค่ะ การใช้เทคโนโลยีต่างๆในการเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลไม่ว่าจะเป็นระบบ LINE หรือว่าระบบ DMS Telemedicine นะคะซึ่งปัจจุบันเราใช้อยู่เนี่ยก็จะช่วยให้การ พัฒนาการดูแลเนี่ย มีมากขึ้นแล้วก็ คนไข้เองก็ได้รับการดูแลที่เสมือนเดิมก่อนที่ไม่มีการระบาดของโควิดนะคะแต่ว่าเนื่องจาก เราพยายามที่จะปรับใช้นะคะเทคโนโลยีต่างๆในการที่จะดูแลเนี่ย แต่เราก็ยังพบว่าในบางเคสเนี่ยที่เป็นผู้สูงอายุนะคะในการดูแลคนไข้เนี่ย ก็จะมีไม่สามารถที่จะทำได้บ้างหรือบางเคสโดยเฉพาะเคสมะเร็งค่ะจะมีความซับซ้อนของเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการบาดแผลแล้วก็การดูแลเนี่ยเราก็เลย ต้องมีการ tele ร่วมกับรพ.สต.ในพื้นที่เพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะได้รับการดูแลที่ดีนะคะแล้วก็รพ.สต.เองเนี่ย เขาก็จะมีความสามารถในการดูแลคนไข้ที่มีปัญหาซับซ้อนขึ้นได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นักกายภาพนะคะของเราที่ผ่านระบบ ที่เป็นทีมสหของเราเนี่ย ให้การดูแลผ่านระบบ tele ในเคสที่มีปัญหาเรื่องของการกายภาพบำบัดเนี่ยเขาก็จะน้องเนี่ยเขาก็จะ สอนคนไข้ผ่านระบบ tele นะคะให้การปรึกษาแล้วก็จะมีพอหลังให้การดูแลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการส่งคลิปวิดีโอเพื่อจะทบทวนความรู้แล้วก็ความสามารถของญาติว่าสามารถทำได้หรือเปล่า ซึ่งภายหลังการ tele รอบแรกนะคะส่งคลิปไปแล้วเนี่ยในสัปดาห์ต่อมาเนี่ย เราก็จะมีการติดตามแล้วก็หรือไม่ก็คือโทรไปประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าตัวญาติหรือว่าตัวคนไข้สามารถทำได้หรือเปล่าแล้วก็จะมีการ tele ติดตามเยี่ยมไปอีกประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะจนกว่าคนไข้จะสามารถทำได้หรือว่าญาติจะสามารถทำได้แล้วก็จนกว่าคนไข้เนี่ยเสียชีวิตลงอะค่ะ อันนี้เป็น ET Nurse นะคะที่ร่วมในการดูแลเนื่องจากคนไข้มะเร็งของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาซับซ้อนในเรื่องของบาดแผลค่อนข้างเยอะ เราก็จะมีการ เหมือนประยุกต์นะคะโดยใช้ wound card เนี่ยก็จะเป็น เหมือนการส่งต่อวิธีการดูแลลักษณะของแผลของคนไข้ที่มีปัญหาซับซ้อนเนี่ยให้กับรพสต.หรือไม่ที่ก็คือให้กับญาติเองนะคะเพื่อหลังจากที่คนไข้เนี่ยได้รับการดูแลหรือว่าสอนไปแล้วเนี่ยบางทีญาติเนี่ยเขาอาจจะลืมได้การมี wound card เป็นการทบทวนความรู้ของเขาแล้วก็ทบทวนวิธีการดูแลของเขานะคะให้สามารถ ดูแลแผลที่มีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างเคสแรกเป็นแผล CA breast เนาะมันก็จะมีลักษณะที่ ดูแลค่อนข้างยากบางทีเขามันมี bleed นะคะคนไข้หรือว่าญาติเองก็จะรู้สึกกลัวแต่ว่าถ้าเราได้บอกถึงวิธีการทำต้องใช้น้ำยาอะไรบ้างไปแล้วเนี่ยค่ะ หรือแม้แต่วัสดุที่จะต้องใช้แปะแผล เขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ จากการ พัฒนานะคะรูปแบบของการดูแลของเราเนี่ยในการดูแลต่อเนื่องที่บ้านโดยการใช้ระบบ tele เราก็พบว่าความสามารถของญาติผู้ดูแลเนี่ยจาก ปี 64 ไปถึงปี 65 เนี่ยก็มีความสามารถในการดูแลเพิ่มขึ้นแล้วก็คนไข้ก็สามารถที่จะอยู่ที่บ้านจนถึงวาระสุดท้ายของเขาได้นะคะ แล้วก็ระดับความพึงพอใจค่อนข้างดีนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราตั้งเป้าอยู่ที่ 85 ทั้ง2ตัวที่เราวัดเนี่ยก็คือได้ตามเกณฑ์ของเรานะคะ ประเด็นที่เราได้เรียนรู้นะคะเพื่อนำสู่การพัฒนานะคะในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมของญาติในการดูแลคนไข้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ palliative หรือคนไข้มะเร็งเนี่ย การเตรียมความพร้อมของญาติเป็นสิ่งสำคัญการที่เขาได้มีความ พร้อมในการดูแลทั้งด้านของความรู้ทักษะหรือไม่ แม้แต่เรื่องอุปกรณ์ในการดูแลต่อเนื่องที่บ้านนะคะ แล้วก็ เรื่องของทีมเวิร์กนะคะในการร่วมมือของสหวิชาชีพเพราะว่าในการดูแลเนี่ยก็คือ สหวิชาชีพทั้งหมดนักโภชนากายภาพสังคมสงเคราะห์พยาบาลนะคะก็มีส่วนร่วมถ้าเป็นทีมเวิร์กในการดูแลที่ มั่นคงหรือว่าเหนียวแน่นเนี่ยการดูแลคนไข้เพื่อที่จะอยู่ที่บ้านหรือว่ามีความสามารถในการดูแลเนี่ย ก็จะดีมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะอีกทั้งเรื่องของเครือข่ายในการดูแลถ้าเรามีการประสานหรือว่ามีเครือข่ายที่ดีในการดูแลด้วยกันนะคะมีการส่งต่อข้อมูลกันหรือว่ามีการประสานพูดคุยแล้วก็ discuss ปัญหาของคนไข้ในพื้นที่ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ทั้งตัวเครือข่ายเองหรือว่าตัว พื้นที่ต้นน้ำเองเนี่ยค่ะก็สามารถดูแลได้ดี แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องของ สิ่งที่เรา ค้นพบนะคะ ก็เรื่องของปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งบางเคสเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ tele ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่า โทรศัพท์เป็นรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็อาจจะต้องใช้ เครือข่ายแล้วก็ประสานกับเครือข่าย เพื่อที่ตอนที่เขาลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านเนี่ย เราก็จะได้ประเมินตัวคนไข้เองได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็ ใช้ตัวของ caregiver เองค่ะ เพราะก็จะมีเจอหลายเคสเหมือนกันที่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ดีนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงสัญญาณ 4G 5G ได้นะคะ แล้วก็การดูแลความเป็น humanize ของบุคลากรเองนะคะ เพราะว่าในการดูแลเคสเหล่านี้มันเป็นการดูแลเคสที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็การดูแลต่อเนื่องเป็นการดูแลที่ค่อนข้างจะ ต่อเนื่องและก็นานนะคะตามชื่อของเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรเนี่ยจะต้องมีความเป็น humanize ในการดูแลนะคะ แล้วก็ การทำ tele-palliative เนี่ยค่ะ consultation เนี่ยจะทำเห็นว่า จากเดิมที่เราจำกัดพื้นที่ในการเยี่ยมแค่ 50 กิโล พื้นที่ก็ไม่ได้มีเป็นเหมือนปัจจัยหรือว่าเป็นสิ่งที่ปิดกั้นในการที่จะดูแลคนไข้เองค่ะ เราสามารถที่จะ เพิ่มพื้นที่ในการดูแลคนไข้ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะดูแค่ 50 กิโล แต่ตอนนี้เราดูข้ามไปถึงจังหวัดอื่น ๆ ที่คนไข้ มีปัญหาอย่างเช่นสระแก้วปทุมนครนายก หรือแม้แต่สระบุรีนะคะ ซึ่งคนไข้อยู่ ถ้าเราประสานพื้นที่แล้วก็เราสามารถ tele ได้เนี่ย คนไข้ก็จะได้รับการดูแล ได้เต็มที่แล้วก็ ไม่จำกัดแค่เรื่องของพื้นที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ